นิทานเรื่องลูกหมูสามตัว ถึงเวลาที่เจ้าต้องสร้างบ้านของตัวเองแล้วนะ แม่หมูบอกลูกหมูน้อยทั้งสามตัว ลูกพร้อมที่จะดูแลตัวเองแล้ว หมูน้อยทั้งสามกอดแม่หมูและออกจากบ้านไปเผชิญโลกกว้าง หมูน้อยตัวแรกสร้างบ้านจากฟาง หมูน้อยตัวที่สองสร้างบ้านจากไม้ หมูน้อยตัวที่สามสร้างบ้านจากอิฐ หมูน้อยทั้งสามตัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหมาป่าหิวโซผ่านเข้ามาในเมืองที่ลูกหมูอาศัยอยู่ เจ้าหมาป่าไปที่บ้านของหมูน้อยตัวแรก และพูดว่า หมูน้อยเอ๋ย เปิดประตูให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ แต่หมูน้อยบอกหมาป่าว่า โอ้ ไม่ได้หรอกคุณหมาป่า ผมให้คุณเข้ามาไม่ได้หรอกนะ หมาป่าพูดว่า ถ้างั้น ฉันจะเป่า และเป่า แล้วก็เป่าจนบ้านเธอพัง เจ้าหมาป่าสูดลมเข้าเต็มปอด แล้วก็เป่าสุดแรง <gasps> จนบ้านฟางของหมูตัวแรกพัง แต่หมูน้อยวิ่งหนีไปที่บ้านของพี่สาว และก็ปลอดภัยจากเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าไปที่บ้านของหมูน้อยตัวที่สอง และพูดว่า หมูน้อยเอ๋ย เปิดประตูให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ แต่หมูน้อยบอกหมาป่าว่า โอ้ ไม่ได้หรอกคุณหมาป่า เราให้คุณเข้ามาไม่ได้หรอกนะ หมาป่าพูดว่า ถ้างั้น ฉันจะเป่า และเป่า แล้วก็เป่าจนบ้านเธอพัง เจ้าหมาป่าสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วก็เป่าสุดแรง <gasps> จนบ้านไม้ของหมูตัวที่สองพังลงมา แต่หมูตัวแรกและหมูตัวที่สองได้วิ่งหนีไปที่บ้านของพี่ชาย และก็ปลอดภัยจากเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าไปที่บ้านของหมูตัวที่สาม และพูดว่า หมูน้อยเอ๋ย เปิดประตูให้ข้าเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ แต่หมูน้อยบอกหมาป่าว่า โอ้ไม่ได้หรอก คุณหมาป่า เราให้คุณเข้ามาไม่ได้หรอกนะ หมาป่าพูดว่า ถ้างั้น ฉันจะเป่า และเป่า แล้วก็เป่าจนบ้านเธอพัง เจ้าหมาป่าสูดลมเข้าเต็มปอด แล้วก็เป่าสุดแรง <gasps> ฟู แต่บ้านอิฐก็ยังยืนหยัดมั่นคง เจ้าหมาป่าลองเป่าอีก และลองอีก ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่สามารถเป่าให้บ้านอิฐพังลงได้ เจ้าหมาป่าพยายามหลอกล่อหมูน้อยทั้งสาม โอ้ ได้โปรดเถอะหมูน้อยเอ๋ย ฉันเป็นยายแก่ที่กระหายน้ำ เปิดประตูให้ยายเข้าบ้านพวกเธอหน่อยจะได้ไหม แต่หมูทั้งสามตัวรู้ความจริง และล็อกประตูอย่างแน่นหนา เจ้าหมาป่าแอบไปเดินรอบๆบ้าน เพื่อมองหาทางเข้าไปในบ้านของหมูน้อย มันมองเห็นปล่องไฟและปีนขึ้นไปบนหลังคา หมูสามตัวอยู่ในบ้าน และได้ยินเสียงหมาป่าอยู่บนหลังคา พวกเขาได้นำหม้อใส่น้ำไปตั้งไฟ และรอเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่ากระโดดลงมาทางปล่องไฟ และตกลงไปบนบ่อน้ำเดือด จุ๊ม โอ๊ย เจ้าหมาป่าร้อง และกระโดดออกจากหม้ออย่างรวดเร็ว และปีนกลับขึ้นไปทางปล่องไฟ หมูน้อยทั้งสามทำให้เจ้าหมาป่าตกใจกลัวจนไม่อยากกลับไปที่เมืองนั้นอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเกียจคร้านไม่ได้ทำให้เราสบายได้จริง แต่จะนำทุกข์ภัยมาสู่ตน เราจึงควรอย่างยิ่งที่จะขยันหมั่นเพียร นิทานเรื่องลูกหมูสามตัวของคุณครูก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆชอบไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเล่านิทานก็จบลงเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมเล่านิทานครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ